คุณต้องรักสิ่งนั้นมากเพียงพอที่คุณแบบจะอุทิศทุกอย่างอย่าคิดว่าการเสพคอนเทนต์เสพคำคม เสพคำคนที่ประสบความสำเร็จพูดอะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จจะไม่มีทางประสบความสำเร็จอยู่ดีต่อให้คุณจะทำตามที่เขาสั่งเลย A B C เนี่ยผมว่าคุณก็ไม่ได้ผลตามที่เขาบอกอะเพราะคนส่วนใหญ่ใช้แรงบันดาลใจเยอะไป ถ้าคุณยังไม่มีเวลามาทำสิ่งที่คุณต้องการอะคุณก็คงไม่อยากได้มันจริงๆอะอย่างเช่นเนี่ยผมอยากสร้างแบรนด์ใช่ไหมผมอะพยายามทุ่มเทกับมันทุกอย่างในการทำคอนเทนต์ทำการตลาดพัฒนาสินค้าสร้างเว็บไซต์ สร้างทีม ทุกอย่างคือผมทุ่มเทกับมันมาก เพราะว่าผมอยากได้มันจริงๆ แล้วผมมีวินัยในการทำต่อให้ผมจะง่วงนอนแต่ผมก็ยังทำอยู่ดี ผมก็ต้องแบ่งเวลามาประชุมมาคุยงานกับคนในทีม การที่เรามีแค่แรงบันดาลใจ แล้วเราอยากจะมาลงทุนอะไรเงี้ยผมว่าไม่ต้องมาลงทุนเลยดีกว่า คุณนอนเฉยๆยังดีกว่า แล้วไม่เกิดประโยชน์การที่คุณมีไฟแค่ช่วงแรกแล้วคุณมาทำอะแล้วถ้าคุณอยากเริ่มทำอะไรสักอย่าง คุณต้องรักเป้าตัวเองจริงๆเวลาคุณอธิบายเป้าหมายให้คนอื่นฟังอะเขาไม่ได้อินหรอก แล้วเขาก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นจริงด้วยซ้ำอย่างเช่นผมบอกว่าผมจะสร้างแบรนด์ของผมอะให้เป็นยูนิคอร์นให้ได้ จะมีกี่คนที่เชื่อ เขาจะบอกว่าเนี่ยแบรนด์เมกโลดอนอะไม่สามารถเป็นยูนิคอร์นได้หรอก ขายแค่เสื้อผ้ามันจะเป็นยูนิคอร์นได้ไง ก็จริง ดูคนในประเทศไทยดิ มี 70 ล้านคนมันจะขายยังไงให้เป็นยูนิคอร์นแต่ว่าผมอะไม่ได้เอาเมกโลดอนเนี่ยเป็นแค่ขายเสื้อผ้า ผมยังเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซแน่นอนการที่เราจะเป็นยูนิคอร์นอ่ะมันไม่ใช่การสร้างแบรนด์ แต่มันต้องสร้าง community ต้องมีนวัตกรรม ต้องมีเทคโนโลยีที่มันให้เราก้าวกระโดดได้ สามารถขยายไปประเทศอื่นๆได้ มันถึงมีโอกาสที่เป็นยูนิคอร์นโอเค ตอนนี้ทุกคนไม่เข้าใจ mindset ผมหรอกว่าผมคิดอะไรอยู่ เพราะว่าผมเป็นเจ้าของ ผมคิดหลายขั้นมาก ที่คุณถามมาเนี่ยผมคิดมาหมดแล้วแหละ ผมคิดไปไกลกว่าคุณตั้ง10ขั้นอะแล้วผมไม่อยากอธิบายให้คุณฟังหรอก